สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นะครับ Infinix HOT สิบ Play กันนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการแกะก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้แกะก็จะเป็นเหล็กงัดนะครับ ถ้าใครไม่มีเหล็กฝาหลังตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้เล็บแกะได้ ถ้าเราพอจะมีเล็บแกะหน่อย พอแกะออกมาแล้วนะครับ ขันน็อตเลยทั้งช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างเลยนะครับ ถ้าเป็น Hot สิบ Play เพราะว่าแผ่จอมันจะมีทั้งแผ่บนแล้วก็แผ่ล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบจอให้ดูก่อนไปขันน็อต ตัวนี้เป็นจอภาพนะครับ ของ Hot สิบ Play โมเดลจะเป็น เอ็กซ์ หกหกแปด บี นะครับ เอ็กซ์ หกหกแปด บี แต่ว่าตัวจอเขียนว่า เอ็กซ์ หกหกแปด ซี น่าจะใส่ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ จอเราก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ keyword ในการค้นหาจอนะครับ keyword จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เราก็ search ไปเลยครับ อยากได้จอรุ่นอะไร เขียนว่าจอ Hot สิบ Play บางคนอาจจะเป็น Hot เก้า Play ก็ค้นหาตามชื่อรุ่นของเรานะครับ ที่เราต้องการจะซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้มันก็จะมีจอหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายราคาเลย เลือกเอาตามที่เราสะดวกนะครับ ว่าเราชอบแบรนด์ไหนเจ้าไหนนะครับ ก็ประมาณนี้แนวทางการหาอะไร เพราะผมจะพูดเผื่อไว้เลยนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะถามว่าจอหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ โอเค ต่อมาครับ มาขันน็อตกัน ขันทั้งช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างเลยนะครับตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับ ใต้สแกนนิ้วขันน็อตออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีที่ครอบอยู่นะครับ เป็นเหล็กตัวนี้นะครับ ให้เราเอาออก มันจะครอบอยู่อย่างนี้อยู่ ให้เราปลดออกนะครับ หลังจากขันน็อตก็ดึงสแกนนิ้วขึ้น แล้วก็แกะออกมาครับ แกะตัว backplate ที่เป็นพลาสติกนะครับ ครอบอยู่ สังเกตดูดีนะครับ ถ้ามันแน่นบางทีมันมีน็อตดูนะครับ น็อตมันจะเป็นสีดำ มันจะกลืนกันกับสีพลาสติกนะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ แกะออกมาแล้วถอดถอดแบตออกก่อนเลยครับ ขั้นแรก นี้เป็นแพรจอนะครับ แล้วก็ช่วงล่าง ถอดออก ต้องเอาแบตขึ้นนะครับ รุ่นนี้ต้องเอาแบตขึ้นด้วย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเอาจอออกนะครับ เอาจอออกนี้ก็แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับ จะใช้อะไรงัดเนี่ยขึ้นก็ได้นะครับ ขอแค่จอเก่ามันหลุดล่อนออกมานะครับ นี่ครับจอเก่าก็จะออกมาแล้วได้ในลักษณะนี้ ต่อมาครับมันก็จะมีเศษกระจกเศษอะไรนะครับ เกาะตามขอบ เราก็ต้องค่อยๆเก็บออกนะครับ ค่อยๆเก็บไล่ทำความสะอาดไปนะครับ เพราะว่า เราตัวนี้เราขั้นตอนนี้จะสำคัญหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บ คราบกาวเก่าไม่ดี หรือว่าเก็บเศษกระจกไม่ดี มันก็จะแบบเวลาเอาจอใหม่มาใส่ มันก็จะลงไม่สนิทนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆนั่งไล่เก็บไปนะครับ โอเคครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับ เก็บเศษกระจก เก็บเศษกาวเก่าออกนะครับ ก็ได้ในลักษณะประมาณนี้ แปรงมาปาดข้างใน แล้วเราก็อย่าเพิ่งติดกาวใหม่ลงไปนะครับ เอาจอเก่า เอาจอใหม่ที่ซื้อมานะครับ ตัวทีพูดผิด เอาจอใหม่ที่ซื้อมานะครับ สอดแพรเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ใส่ลอง test เปิดเครื่องดูก่อนนะครับว่า จอที่เราซื้อมามันไม่มีปัญหานะครับ มัน touch screen ได้ทุกจุดไหม สัมผัสได้ทุกจุดไหมนะครับ ใส่จอเข้ามาแล้วก็แปะแพรลงไปเลยครับ ประมาณนี้ เอาแบตมาใส่ครับ ใส่แบตเข้าไปครับในลักษณะนี้ เทสเปิดเครื่องดูครับ ติดแล้วนะครับ ไปครับ พอตัวเครื่องเปิดติดขึ้นมานะครับ เราก็ลอง test กด touch screen กดตัวเลขดูนะครับ ลอง test ลองสัมผัสดูนะครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ test คร่าวๆแล้วเราก็จะมาประกอบกันจริงเลยนะครับ ต่อมาก็ทากาวได้เลยนะครับ กาวตัวนี้เราก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเหมือนกันนะครับ ถ้าหลอดใหญ่อย่างนี้หน่อยมันก็จะหลอดละประมาณ หกสิบ บาทนะครับ ถึง แปดสิบ บาท ถ้าใครจะซื้อเปลี่ยนแค่เครื่องเดียวเราก็ซื้อหลอดเล็กๆอย่างนี้มานะครับ keyword ในการค้นหากาวตัวนี้ก็คือกาวติดจอมือถือนะครับ ก็จะเจอเลยตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาใส่ด้วยนะครับ ตัวกรองฝุ่นลำโพงอย่าลืมนะครับ ให้ได้ในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าตรงไหนมันเลอะขอบก็เช็ดเช็ดเข้าหน่อยนะครับ ถ้าตรงไหนแบบกาวมันเยอะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สอดแพรตัวใหญ่เข้าไปก่อนครับ แล้วก็ค่อยใส่แพรเล็กตาม รุ่นอื่นก็เปลี่ยนประมาณนี้แหละนะครับ Infinix รุ่นอื่น ใช้แนวทางนี้เปลี่ยนได้นะครับ แค่เปลี่ยนจอมันก็แบบไม่ได้ทำยากแบบ อะไรขนาดนั้นนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้าน พอเราใส่จอใส่อะไรแล้วนะครับ ให้มันเข้าที่เข้ารูปแล้วก็ มันจะมีกาวนะครับที่เลอะตามขอบออกมา แล้วก็ค่อยๆลูบทิ้งครับ ก็ลูบไปตั้งแต่ตอนที่กาวมันยังไม่แห้งเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ หาอะไรมาลองหน่อย สายแพรบนแพรล่างนะครับ จัดสายแพรนิดนึง ประมาณนี้ ใส่แบตเข้าไปครับ ขั้นตอนต่อมาก็แค่ขันน็อตนะครับ ก็แค่ย้อนขั้นตอน ตอนเรา ขันน็อตเข้า เอ้ย ขันน็อตออกแค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ขันน็อตเข้ากับที่เดิมนะครับ แค่นี้เองนะครับเสร็จ ไม่ยากนะครับ ลองไปทำกันดู แค่เปลี่ยนจอมือถือนะครับ เปิดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยแกะออก ขั้นตอนต่อมาก็เตรียมฟิล์มนะ เอ้ยไม่ใช่เตรียมยางนะครับ ยางรัดแกงที่เราใช้รัดถุงแกงเนี่ยนะครับ มารัดทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงนะครับ กะว่า กาวที่เราใส่ลงไปตามขอบจอมันแห้งมันเซ็ตตัวดีนะครับ ก็ ค่อยแกะยางออกแล้วเอาเครื่องไปใช้นะครับ